ท่านยังไม่เคยมานะ
ไม่เคยค่ะ
ฮะ
มาใหม่
มา
มาใหม่
first time first time come here first time.
อ่า
Looking me Ajahn Martin. Yes, the name is Martin.
ที่ไหนอยู่ไหน ฮะเคยเห็นไหม อาจารย์มาร์ติน
เพิ่งมาใส่บาตร
ไม่เคยเห็น
เพิ่งมาใส่บาตร เพิ่งมาใส่บาตรเดือนเดียว
เรื่อง เดียว
one month yeah.
นะแล้ว อยู่นี่อยู่ที่หนองบัวกี่ปีแล้ว
9ค่ะ
9 ปีอ๋อ
ผมอยู่หนองวัวซอหนองวัวซอ อุดร
ฮะ อันนี้
ไม่รู้จัก Ajahn Martin รู้จักแต่หลวงพ่อมาร์ติน
แล้วรู้จักหลวงพ่อมาร์ตินยังไง ฮะ
มาใส่บาตรหลวงปู่ที่ถวายเห็นอาจารย์เดินมีแต่ฝรั่งถามว่าเป็นชาวอังกฤษทั้งหมด
อ๋อ
ก็เลยสนใจ
ไม่ใช่เจ้าอังกฤษนะ
I have video. If we have video too, I will have take a video and
อะไร ก็เอาได้เหรอ
okay, thank you very much.
มาด้วยกันนะ
มาเพิ่งมาเจอครั้งแรกที่นี่
อ๋อเจอครั้งแรกที่นี่ แต่ครั้งนี้ก็มาจากหนองบัวเหมือนกันเหรอ
ผมหนองบัวซอ
หนองบัวซอ
นะใกล้ๆนี่แหละครับ
โอ้โห ยิ่งไกลยิ่งไม่มานะ
ไม่ไกลไม่ไกล ไปวัดหลวงปู่จันเรียนถ้ำสหาย
เนี่ย มาจากอุดรนะ
ที่นั่นมีวัดถ้ำสหายวัดภูผาแดง
ใช่
วัดถ้ำเต่า
รู้จักอยู่ ก็หลวงปู่จันเรียนนะทำไมก็หลวงปู่ลีนะ
ครับผม ครับ ถ้ำเต่านี้หลวงปู่บุญมีองค์นี้ยังหนุ่มอยู่72 ปี
คนนี้มาจากไหน เนี่ย
Is my wife.
อ๋อ
She is beautiful.
ทำงานอะไร
Oh, CD worker, but no, I am.
พูดภาษาไทยหน่อยภาษาอังกฤษเขาฟังยาก
เคยเป็นพัฒนากรทำงานราชการแล้วก็เกษียณ early
เกษียณแล้ว
early retirement ครับ
อ้าว ทำไมยังนุ่มอยู่นะมันเกษียณแล้วเหรอ
74 ปี
74
74.
โอ้โห ไม่ได้ดูมัน74เลยเดี๋ยวนี้ทำอะไรทำงานอะไร
อ๋อ ไม่ได้ทำอะไรไปวัด
ไม่ได้ทำอะไรภาวนาเดียว
ภาวนา
นะรอความตาย
ครับผม
อ้าวเมื่อ74ก็จะไม่ได้รอความตายอ๋อ
นั่งสมาธิทำให้หนุ่มขึ้น
เออ
สาวๆชอบคนหนุ่ม
ใช่เมียสาวนะ
ครับผม
เนี่ย What is this doing here? Ja, musst du abholen, ne? วันนี้หลวงพ่ออินทวายไม่อยู่ที่วัดเหรอ
ไม่ครับ
ไม่ค่ะกลับ
อ๋อกลับไปแล้วเมื่อวันก็กลับไปแล้ว
ขอโอกาสด้วยค่ะหลวงพ่อ วันจันทร์จะขออนุญาตไปหาหมอ
หาหมอ หมอแบบไหน
พบแพทย์นะคะ
หมอดูก็
พบแพทย์ หมอนัดนะเจ้าค่ะ
ต้องบอกให้ชัดเจน
ฮะ
หมอนัด
หมอนะ
ไปตามนัด
นะ
ไปตามนัดค่ะ
ต้องถามดู
ไปหาหมอดูหรือไปหาหมอไหน
หาหมอแบบไหน หมอเต่าก็หมอดูก็ หมอแพทย์ก็ เมื่อวันกี่ชั่วโมง
สอง
ลดลง ลดลง
ไม่ตอนเช้านี่ตอนเช้ามันจะมีสองรอบหลวงพ่อ
ตอนเช้าก็มีสองรอบตอนปลายก็นอน
ตอนเย็นกับก่อนนอนครับ
และตอนเย็นก็กิน พักผ่อนนอน กลางคืนก็ดูโทรทัศน์ นะถวายเลย มามือเปล่าเหรอ
อ๋อใส่บาตรหลวงปู่แล้วไง
ที่ไหนไม่เห็น
ใส่แล้วก็ถ่ายวิดีโอด้วยที่หน้าวัด
ถ่ายวิดีโอโอ้ยเนี่ยมันสำคัญฮะนะเมื่อไปนรกนะดูอ่ะให้ชาวนรกดูวิดีโอผมเคยใส่บาตรนะครั้งหนึ่งฮะ
ครับผม ครับ
ฮะ เนี่ยโอ้ไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวนี้ถ่ายดูวิดีโอฮะ เซลฟี่เซลฟี่นะฮะเนี่ยเดี๋ยว ใส่บาตรใส่บาตร ฮะเนี่ย
เอาไปลงธรรมะด้วยครับ
โอ้ยเดี๋ยวจะฟังธรรมะฮะ
เป็นภาษาบาลีและภาษาอังกฤษและภาษาไทยของท่านอ.ประยุตโตครับ
ภา
ส่งทุกคืน
ษาอังกฤษก็ฟังไม่รู้เรื่องนะ เมื่อหลวงพ่อพูดภาษาอังกฤษฟังไม่รู้เรื่องนะ
พูดไทยดีกว่า
ภาษาอังกฤษพูดละเอียดแล้ววะ
ครับผม
ภาษาไทยพูดงูงูปลาปลา ทุกคนก็เข้าใจได้
ครับผม
บัดนี้ก็ไม่มีกฐิน
ไม่รับกฐิน
ไม่หลับ ไม่ได้รับแต่
หลวงปู่
จิตแต่ละดวงแต่ละดวง
ครับผม
ฮะ ฮะ
ครับผม
เนี่ย อะไรก็ฮะ
ก็เลยไม่รับให้บวช กลับไปพระฝรั่งที่มาเข้าหน้า
ก็ แล้วแต่วาสนาแล้วแต่บุญแต่วาสนาฮะ
งาน
มีวาสนาก็บวชได้ไม่มีวาสนาก็บวชไม่ได้ฮะ
ครับผม
มันไม่เกี่ยวกับโควิด
<laughs>
เกี่ยวกับอาจารย์มองดูนะโอ้ยพระนี่ไม่เอานะ
ท่องนาคไม่ได้ ท่องนาคไม่ได้เลยไม่ได้บวช
โอ้ย <coughs> ของเขาไม่ต้องเป็นนัก
บวชได้เลยเหรอครับ
บวชได้เลย เมื่อหลวงพ่อเห็นก็พร้อมนะบวชได้เลยเมื่อเห็นไม่พร้อมก็ต้องอยู่ที่วัดเนี่ยฮะเป็นพระเขา
ครับผม ครับก่อน
<coughs> ไม่ต้องเป็นนัก <coughs> เนี่ย มันสำคัญอยู่ในจิตนะไม่ใช่อยู่ภายนอกฮะ
ครับผม
มันอยู่กับหลวงปู่จันเรียนนะมันฟังเทศน์หลวงปู่จันเรียนบ่อยฮะนั่งชั่วโมงยังน้อยก็6
ครับผม
ชั่วโมงนะ
เดินจงกรมด้วย
เดินจงกรมนั่งชั่วโมงกี่ชั่วโมง ยังไม่ถึง2 ชั่วโมงนะ
ใช่ครับ
ถึง30 นาที20 วินาทีนะ ฮะเนี่ย มันจิตมันสงบยังไงฮะมันต้องนั่งอย่างน้อยก็3 ชั่วโมงถึงสงบได้ฮะ ว่าช่วงแรกมันยากนะมันฟัดกับกิเลสมันคิดนี่คิดโน่นคิดนั่น จิตก็ไปทั่วโลกนะ
ครับ
มันอยู่ในอนาคตตลอดนะฮะวาดภาพโอ้ยสวยงามแต่เวลาอนาคตก็มาเป็นปัจจุบันก็มันไม่สวยงามฮะเป็นเพราะอะไรฮะเพราะว่า ความธรรมชาติมันต่างกันจากความฝันฮะเนี่ย <coughs> นี่โอ้ ไม่ได้วาดภาพพรุ่งนี้จะดีขึ้นพรุ่งนี้จะดีขึ้นวันนี้ยังไม่ดีฮะมันจะดีขึ้นยังไงเมื่อไม่ได้ทำให้ดีขึ้นฮะ เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเนี่ยเกี่ยวกับจิตนะ <coughs> มันอารมณ์นะที่อยู่ในจิตนะไม่พอใจนี่ไม่พอใจโน่นก็ตัดออกตัดออกนะฮะทำไมไม่พอใจฮะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดในชีวิตของเราเป็นเวรกรรมของเราอยู่แล้ว ฮะ ฮะ เนี่ย นะมัน แต่ยังไม่เข้าใจนะฮะ <coughs> คิดว่าวันนี้ก็ <coughs> ขอไป <coughs> คิดว่าวันนี้ก็ทำบุญพรุ่งนี้จะรับได้เหรอ รับได้ผลเหรอฮะ เนี่ยคนไทยนะฮะนี่ เคยพูดบ่อยๆแล้วเดี๋ยวจะพูดอีกนะ <coughs> ก็ต้องให้ฟังลึกๆหน่อยฮะ วันนี้ก็ไปที่วัดแล้วทำบุญแล้วออกจากวัดนั่นมันจะซื้อลอตเตอรี่ฮะ เนี่ยโอ้ยเป็นไปได้ยังไงฮะ นะถามชาวนาวันนี้ก็ปลูกข้าวตอนเย็นกินได้ไหมฮะ มันเป็นไปไม่ได้ฮะแล้วทำไมปุญก็ต้องรวดเร็วนะฮะเวลาบาปก็ต้องรวดเร็วเหมือนกัน แต่ของเราเอาแต่ปุญนะฮะ ขาคนก็ต้องตายทันทีใช่ไหมจะไปนรกทันทีแต่ไม่ใช่นะขานะมันโอ้อายบางคนก็อายุยืนก็บางคนก็ไม่ติดคุกนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะมันที่ทำวันนี้ก็ส่วนมากก็รับชาติหน้า เข้าใจไหมหน้าไม่ใช่ชาติหน้าฮะไม่ใช่ชาตินี้ฮะ และทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดชาตินี้ก็มาจากชาติก่อนๆเข้าใจหรือยัง แต่รับไม่ได้ใช่ไหม <laughs> มันเข้าใจอยู่แล้วแต่รับไม่ได้เพราะว่าของเราอยากได้ความอยากได้ทำให้เราทรมานฮะ ความอยากได้ทำให้เราเป็นทุกข์ฮะอยากได้เยอะก็ทุกข์เยอะอยากได้น้อยทุกข์น้อยฮะ ก็พอใจทุกสิ่งทุกอย่างก็ว่าวันนี้กินอิ่มก็พอใจวันนี้พรุ่งนี้ก็ไม่ได้กินอิ่มก็พอใจฮะวันนี้ก็ <coughs> เชื่อความดีก็พอใจพรุ่งนี้เชื่อความชั่วก็พอใจเนี่ยทำให้เราทุกข์น้อยฮะรับได้นะเนี่ยปกตินะเวลา ไปเที่ยวก็เห็นบ้านยินดีต้อนรับนะฮะเหมือนกันนะกรรมยินดีต้อนรับ ทุกเมื่อ ยินดีต้อนรับฮะเนี่ยเข้าใจไหมฮะ <coughs> นี่ มันแก้ไม่ได้ฮะเวรกรรมของชาติก่อนก็แก้ไม่ได้ฮะเมื่อเมฆฝนก็มาฮะ ก็แก้ไม่ได้แต่รับฝนได้ฮะ แต่ฝนยังมาอยู่นะแล้วเวลากรรมชั่วก็มาฮะเวลายินดีต้อนรับนะมันจะผ่านไปรวดเร็วฮะแต่ของเราสู้ฟัดกับนะ ฮะเนี่ยฟัดกับเนี่ยฟัดกับรัฐบาลฟัดกับผัวฟัดกับลูกฟัดกับนายฟัดกับหัวหน้าเนี่ยฮะ มันเวรกรรมจะมาอีกแล้วมาอีกนะฮะ มันพายุบุ๊บบุ๊บนะ วิ่ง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 และกลับมาหาเราและทุกครั้งนั้นมันจะแรงขึ้นนะฮะเมื่อยินดีต้อนรับจะผ่านไปปุ๊บไปเลยฮะเข้าใจไหมแต่ของเราไม่ชอบนะเมื่อไม่ชอบก็แปลว่าไม่ได้รับนะ เข้าใจหรือยังฮะ มันเจ็บใจนะ <laughs> เข้าใจอยู่มันเจ็บนะ ฮะ แต่มันที่ทำในอดีตก็ไม่เจ็บนะ ฮะมันสร้างบาปในอดีตนะมันยินดีนะมันทำลายคนอื่นนะ ของเราเห็นคนอื่นก็มีเงินเยอะนะมันโลกคนนี้นะฮะ เอาเงินของเขานะเพราะว่าต้มตุนเขานะฮะในชาตินี้นะคนอื่นก็ต้มตุนเราฮะเนี่ยมันโมโหขึ้นมานะ เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมาชาติก่อนๆนะมันต้องเอากลับมาฮะคนอื่นก็ต้มตุนเราเพราะว่าของเราก็เคยต้มตุนคนอื่นฮะเนี่ย เหมือนคนอื่นก็ทำลายเราพูดเลวไหลเรื่องเราก็เพราะว่าของเราเคยพูดเลวไหลของคนอื่นฮะ และเดี๋ยวนี้ยังทำอยู่ฮะ ฮะ ปากมันเสียฮะเนี่ยคนนี้ก็ไม่ดีคนโน้นก็ไม่ดีเห็นไหมคนนี้ทำผิดคนนี้ก็ทำผิดนะและตัวเองก็ไม่ทำผิดฮะ ฮะแม่ไม่ทำไมไม่ดูจะ <coughs> ขออภัย ทำไมไม่ดูเจ้าของบ้างฮะ แม้ความเลวไหลมาจากนี้ฮะความดีมาจากนี้ฮะ เข้าใจไหมฮะ พูดสั้นๆแต่มันหนักๆ รับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปทานังอุปกปติอิชิตังปฏิทังตุมหังคิปเมวะสมิจโตสเบปุเรนตุสังกปาชันโดปนารโสยถามานิโชติรโสยถาสบิติโยวิวัชันตุสาปโรโก วินาสตุมาเทภวัตวันทรายโยสุขีติคายโยโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังภวัตุสาปมังกลัง ปะคันตุสาปเดวตาสาปาพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวัตุสาปมังกลังรัคันตุสาปเดวตาสาปธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวัตุสาปมังกลังรัคันตุสาปเดวตาสาปสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ไหนอาทิตย์ก่อนหลวงพ่อบุญมีมาที่นี่
ไปดึง
ฮะ
วันก่อนนะครับ
อาทิตย์ก่อนหนึ่งอาทิตย์ก่อนฮะ
อ๋อ ครับผม เล็กไม่ตุ้ย
และเนี่ย
จิตใจ
ที่มาจากอุดรยังไม่ <coughs> เบื่อเหรอยังไม่เบื่อฟังเหรอ มาทุกอาทิตย์
ฟังไม่เข้าใจ ค่ะ ฟังมากๆค่ะได้เข้าไปลึก
ต้องคราวนี้ใช่ไหม
ๆใช่ค่ะลึกๆเลยค่ะ
อย่างนะมันกิเลสมันหนักหนามันต้องตี
กระเทาะออกค่ะ
เอา เนี่ย โอ้
ไอติจ้ะ
สองมือ เนี่ย
ไป
อันนี้น้องบัว
น้องบัว
อันนี้ไม่ตุ้ย
โอ้ไม่ด้วยก็น้อยน้อยจังเลย
ไม่เป็น
ใช่ ไม่ตุ้ยได้นิดเดียวเอง
นิดเดียว
แบ่งอย่าเปิดก็ได้
หลวงพ่อคะ โยมมาจำศีลค่ะ
โอเคกี่วัน
3 คืนค่ะ
3 คืน
หลวงปู่ บุญมีจะมีถ้ำมี กฐินวันที่4ถ้าหลวงปู่มาติน อยากเมตตาก็อยากกราบเรียนท่านอยู่
โอ้ยวันที่3ก็ไปก็
มอกระโดน
ไปเทศที่
มอกระโดนใช่ไหม
ไม่วันที่3ก็ไป
วัดบ้านตอดนี่ที่ไหน
วัดก็ทอที่คอนเคนเลเทศนะ
โอ้ขอนแก่นอ๋อ
และวันที่9ก็เหมือนกันนะไปวัดหลวงปู่ดำ
โอ้รับนิมนต์ไว้หมดแล้วใช่ไหมครับ
โอ้ แล้วปกติไม่ชอบไปกับที่ไหน
<laughs>
ไม่ชอบคนเยอะเนี่ยมันวัดเล็กนะมันคนไม่เคยเยอะนะ
ปฏิบัติได้ดี
ปฏิบัติดีนะมันสงบดีฮะ
ของหลวงปู่จันเรียนยิ่งเขียนป้าย
โอ้
ไว้เลยห้ามถ่ายวิดีโอห้าม
ใช่
มีภรรยาก็ห้ามเข้าไป ใครจะบวชต้องบวชเป็นพรรษาขึ้นไป บวช10 วันอะไรนี่ไม่ได้เลย
เข้า ใจเนี่ยเป็นกฎของเขาก็ดีอยู่นะ แต่สำหรับฝรั่งนะไทยวิดีโอก็มันสำคัญนะเพราะว่าฝรั่งก็มาไม่ได้อะ
ส่ง
มันต้องดูส่ง YouTube นะ
ครับดีมากครับ สาธุ
ให้คาร์ลอสก็เห็นเลยมาที่นี่ได้นะ